สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอปทุมราชวงศาจะพาทุกท่านมาชมความสำเร็จของ Young Smart Farmer อำเภอปทุมราชวงศากิจกรรมเกษตรผสมผสานของพี่พงศิริจันดี ซึ่งตั้งอยู่บ้านเลขที่ 125 หมู่ 6 ตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งจะน่าสนใจน่าติดตามยังไง มาชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพงศิริจันดีนะครับ Young Smart อำเภอปทุมราชวงศาครับผม ตอนแรกเลยนะครับ ก็เป็น พ่อค้าก่อนนะครับเป็นพ่อค้าเล่ตามตลาดนัดก่อน ช่วงนั้นก็ถือว่าโอเคนะครับแต่พอเศรษฐกิจไม่ดีนะครับก็เลยถึงจุดพลิกผันเนาะต้องหาวิธีเพิ่มรายได้นะครับเริ่มจากส่วนที่ชอบเกษตรอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพ่อกับแม่ก็เป็นชาวนานะครับแล้วก็มีการปลูกผักตอนแรกนะครับก็ ไปทำไร่มันเนาะทำไร่มันนี่ ต้องแบกเข่งมันที่หนักมากนะครับทีนี้ในใจก็คิดว่าเอ๊ะทำยังไงเราถึงจะได้ทำงานในร่มนะครับ ก็ ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งนะครับเขาบอกว่าปลูกป่าแล้วก็สามารถทำงานในร่มได้ตัวจุดแรกของผมเลยนะครับก็คือ การปลูกสะเดานะครับสะเดานี้จะให้ผลผลิตตั้งแต่ เริ่มปีที่2เลยเนาะ ก็เริ่มจะมี รายได้เลยนะครับ สะเดาที่ปลูกก็คือสะเดามันทวายนะครับซึ่งผมเองก็มันตรงจุดมากนะครับผมได้ทำงานในร่ม พอต้นสะเดามันโตขึ้นใช่ไหมครับเราก็ได้ทำงานในร่มตอนกิ่งก็ตอนในร่มนะครับเก็บดอกนี่ก็ ในร่มพอประมาณก็ถือว่าโอเคนะครับรายได้ก็ ดีพอสมควรครับผม ก็ผมได้ไปสมัครนะครับเป็น Young Smart นะครับของอำเภอปทุมราชวงศานะครับแล้วก็ทางเกษตรนะครับให้ไปอบรมให้ไปเรียนรู้ก็มีทั้งการ ไปดูงานนะครับการฝึกอบรมด้านการเกษตรต่างๆนะครับทีนี้ก็มีการเชื่อมโยงเครือข่ายกันนะครับระหว่าง Young Smart แต่ละอำเภอนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ย มีเครือข่ายที่กว้างขึ้นนะครับ ปัจจุบันนะครับในสวนของเราก็มีกิจกรรมที่หลากหลายนะครับก็มีทั้งปลูกผัก ในโรงเรือนนะครับ ปลูกผักไฮโดรนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับ มีการเลี้ยงปลานะครับ แล้วก็เลี้ยงหนอนแมลงโปรตีนนะครับ ซึ่งในสวนของเรา ในแต่ละส่วนที่เราทำนี่เราจะไม่ได้ทิ้งเลยนะครับ อย่างเช่นเศษพืชผักเนี่ยเราก็จะโยนให้ ปลาที่กินพืชนะครับ หนอนแมลงโปรตีนนะครับ เราก็เลี้ยงเพื่อที่จะ เป็นอาหารที่ลดต้นทุนนะครับ ให้กับปลาที่กินเนื้อ ส่วนปุ๋ยหมักแล้วก็พวกน้ำหมักเราก็ผลิตใช้เองนะครับ ก็เป็นการลดต้นทุนในสวนได้มากกว่าครึ่งเลยครับ
ซึ่งทุกกิจกรรมล้วนเกื้อกูลซึ่งกันและกัน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตามหลักพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อความยั่งยืน BCG โมเดล มีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า การหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ และยังเป็นศูนย์เรียนรู้ในชุมชนได้อีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอปทุมราชวงศาขอขอบคุณค่ะ